อีกแล้วเหรอเนี่ย ที่รักเพื่อนข้างห้องที่ย้ายมาใหม่อ่ะชอบทิ้งขยะไปเรื่อยฉันบอกเขากี่ครั้งก็ไม่ยอมฟัง ที่รัก ฉันรู้สึกว่าริ้วรอยฉันเริ่มจางลงแล้วอ่ะ แต่ครีมลดริ้วรอยนี้ก็หมดอีกละ <sighs> ยิ่งแก่ยิ่งเปลืองตังค์ ที่รักวันนี้มีกระดูกหมูลดราคาด้วยไว้ฉันจะกลับไปทำซุปกระดูกหมูให้คุณกินนะ ที่รัก น้ำพริกน้ำปลาหวานที่ฉันชอบกินมาแล้วนะ แต่เซ็งจังเลยอ่ะฉันเปิดยังไงก็เปิดไม่ได้ อดกินมะม่วงเลย ที่รักวันนี้คุณคงงานยุ่งมากสินะ
ผมกำลังจะบอกคุณพอดีเลย วันนี้มีงานเลี้ยงที่บริษัท วันนี้ผมคงไม่ได้กลับไปกินข้าวคุณนะ
เดี๋ยวก่อน
ที่รัก
เอ้า คุณไปงานเลี้ยงบริษัทไม่ใช่หรอทำไมกลับมาเร็วจัง
ก็คุณบอกว่าจะต้มซุปกระดูกหมูให้ผมไม่ใช่เหรอ ผมอยากกินซุปกระดูกหมูที่คุณต้มไง แล้วเรื่องเพื่อนบ้านที่ทิ้งขยะเรี่ยราดอ่ะ เราต้องเตือนเขาบ่อยๆนะ นี่ผมก็ทำป้ายมาละ เดี๋ยวผมจะไปติดหน้าบ้านเขา อืม นี่เป็นครีมลดริ้วรอยของคุณนะ แล้วซุปกระดูกหมูคุณล่ะ
นี่คุณเห็นข้อความที่ฉันส่งให้คุณด้วยเหรอ
เห็นแล้วสิ
แล้วทำไมคุณไม่ตอบฉันล่ะ
วันนี้งานยุ่งมากเลยอ่ะ ก็ผู้จัดการนะสิ เอางานของคนอื่นมาให้แก้ เป็นงานเร่งด่วน ก็เร่งผมอยู่นั่นแหละ ทั้งที่ไม่ใช่งานผมอ่ะ อืม ว้าว ซุปกระดูกหมูน่ากินมากเลยอ่ะ